สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมารีวิวกระเป๋าเครื่องสำอางนี้ คือน้องแลบูบี้เนาะ เราจะบอกเลยว่าเราไม่ค่อยใช้เครื่องสำอางสักเท่าไหร่ในชีวิตประจำวันแต่เราชอบซื้อ อันนี้คือก็จะเป็นของสะสมที่แบบเราจะรวมของที่มันค่อนข้างที่จะมีราคาสูงอะไรเงี้ยไว้ในนี้เป็นของที่เราชอบ อืม อันแรกเลยก็คือน้องคนเดิม ตัวนี้ยิปแซงเป็นรองพื้นเราใช้เบอร์ บี สองศูนย์ ก็จะเป็นสีผิวขาวๆหน่อย เออ ประมาณนี้ ก็จะเป็นรองพื้นอย่างนี้เลย คือใช้แล้วผิวเหมือนติดฟิลเตอร์อะทุกคน ตามคำเคลมของเขาเลย นี่ก็จะเป็น palette ตากลิ่น เราว่าเหมือนเขาพยายามจะทำให้มันมีกลิ่นหอม แต่เราอะไม่ชอบกลิ่นนี้ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ต่อไปก็จะเป็นลิป Bobbi Brown เป็นสีที่น่าจะเป็นสีที่ทุกคนชอบอะ เออ เราก็ถามพี่พนักงานว่าสีไหนฮิตที่สุดคะ เขาก็แนะนำเป็นสีนี้เลย จึ๊บ ไม่รู้ว่าสีอะไรเหมือนกัน อ่ะ ต่อไป อ่า ลิปอีกแล้ว อันนี้เป็นลิปแม็กนะคะ สีสวยนะทุกคน เนี่ย สีที่หลอดมันอาจจะดูแบบน่ากลัวเนาะ แต่พอทาที่ปากก็คือจะเป็นสีชมพูนิดนึง อมชมพูอะ เราทาแล้วเรารู้สึกว่าปากเราอมชมพูแล้วก็สวยติดทนอยู่ แต่ก็ไม่ได้ติดขนาดนั้น โอเค ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลย เป็นของ พี ไอ Party เป็นคอใหม่ที่เขาออกมาเป็น เอ่อ เกี่ยวกับพวกตาอะไรเนอร์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะทุกคน ต่อไป ต่อไป เออ จะบอกว่ากรีดง่าย หัวลื่น ไม่หนืด แบบชัดคม แล้วก็ไม่ลบง่าย โอเค ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ เราค่อนข้างผิดหวังนะ เพราะว่าเราซื้อมากลบสิว แต่เราก็ลืมไปว่าความ Dior มันก็คือความบางเบาอะ เออ มันก็ไม่เหมาะกับการเอามากลบสิว เราน่าจะซื้อมาเป็น เออ กลบใต้ตามากกว่า เราซื้อมาผิดอะทุกคน เออ เราเสียใจ <laughs> เออ ก็แนะนำถ้าใครจะซื้อคอนซีลเลอร์ของ Dior ก็ให้เอาเป็นสีที่สว่าง ก็คือกลบรอยคล้ำใต้ตาเนาะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น มาสคาร่าของ Dior ตัวนี้ก็จะช่วยให้ขนตายาวแล้วก็ติดทน แต่ลงน้ำก็หลุดไหมก็หลุด โอเค ก็ไม่ได้ทนขนาดนั้น แต่ล้างออกยากอยู่นะ อันนี้มาสคาร่าขนตายาวดีทุกคน ไปต่อไป อันนี้ก็จะเป็น Dior ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปัดแก้ม สีน่ารักมากทุกคน น่ารักจริงๆ เป็นสีส้มอย่างนี้ ต่อไปก็จะเป็น อ่ะ อันนี้ก็ว่าจะเอาไปใช้ เราก็ยังไม่ได้ใช้ เป็นตัว tester อันนี้เป็นลิป Dior อันนี้เป็นนานแล้วอะ เออเดี๋ยวเราจะปาดให้ดู เราไม่รู้ว่าอันนี้มันคือ limited หรือเปล่า หรือเป็นสีอะไร เพราะว่าเราคิดว่าน่าจะเป็น limited อะเราซื้อจากต่างประเทศแล้วก็เหมือนช่วงนั้นอะเราไม่ได้ซื้อจากที่ที่ช็อปต่างประเทศ <laughs> ซื้อจากช็อปต่างประเทศแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในช็อปเหมือนเขามาออกบูธเราก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสีที่ limited เออเพราะว่ามันวิงวิงมันเหมือนมีกากเพชรด้วยอะ ต่อไปต่อไป ต่อไปก็จะเป็นอายไลเนอร์ของลิซ่าเรากรีดง่ายคมเราเราชอบอย่างนี้มาก คือมันลื่นแล้วก็กรีดง่ายเส้นคมชัดทุกคนดีเลิศ ถ้ากล้องมาหน่อยนะ อันสุดท้ายเลยก็จะเป็น ฝุ่น ชาแนล น้องก็จะให้มาเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยกลิ่นดีมาก เราชอบกลิ่นมาก มีความผู้ดีฮารุฮารามากทุกคน เปิดก่อน มันก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแป๊บนะทุกคน มันก็จะมีชั้นแป้งอย่างนี้ ซึ่งเราใช้ไป ไม่เยอะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยที่เราแบบ แต้มแต้มไปอะเราโดนเนื้อของแป้งไปบ้างหรือเปล่า คือมันอ่อนโยนมาก <laughs> อ่อนจนเราไม่รู้ว่าอ่ะอันนี้เราเราปัดยังวะ อะไรประมาณนั้นทุกคน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อืม ไม่ได้ควรมีติดกระเป๋าสักเท่าไหร่ แบบอันเนี้ยไม่มีก็ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแป้งที่แพงขนาดนี้ โอเค เราก็จะแนะนำอย่างอื่นที่มันเป็นของ Chanel มากกว่าเนาะ มันก็น่าจะดีกว่า พวกลิป Chanel อะไรอย่างงี้ก็น่าจะดีกว่า ปะ สิ่งที่เราควรแนะนำเลยนะ ที่เราชอบเลยนะ ก็คืออันนี้ เราจะหยิบเลยนะ อันนี้ เป็นรองพื้น เนื้อดี ติดทน ไม่ติดแมส แต่บางเบาอะต่อกันดีกว่าทุกคน เมื่อกี้วิดีโอมันตัดใช่ไหม อันนี้คือเราแนะนำแล้วก็อันนี้ทาแล้วดูแบบดูผิวสวยอะทุกคน แล้วก็อันนี้กรีดง่าย สองอันนี้ติดทนกรีดง่าย อันนี้เป็นหัวคนละหัวนะ อันนี้เป็นหัวแบบเหมือนดินสอหน่อย ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นหัวแบบ พู่กัน เขาเรียกว่าอะไร เออ หัว liner อย่างนี้เลย กรีดง่ายทุกคน เนื้อดี คมชัด แล้วก็เป็นลิป แค่นี้แหละที่เราชอบในกระเป๋าเราทั้งหมด <laughs> คลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครอยากดูรีวิวอะไรแบบละเอียดละเอียดแบบท้าให้ดูก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ